ครั้งหนึ่งครั้งหนึ่งนานมา เจ้าหญิงโสภางามตาองค์หนึ่ง ทรงโปรดเล่นโยนบอลทอง ทุกวันจึงต้องโยนบอลดึงดึง ขณะที่ทรงโยนบอลกระเด้งกระดอนกระดึงกระดึง คว้าลูกบอลทองไม่ทัน ทันใดบอลนั้นตกลงในบึง สนมกำนันน้อยใหญ่วิปีไปว่าเสียงดังเอ็ดอึง เจ้าหญิงทรงโกรธทรงดื้อทรงฉุนทรงเฉียวหน้าบูดหน้าบึ้ง ทันใด ได้ยินเสียงกบอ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 บ มาจากริมบึง จะช่วยพระองค์เก็บบอลต้องสัญญาก่อนแกะจิ๊บแกะจึง เจ้าหญิงอยากได้บอลทองจึงจำใจต้องสัญญาขังขึง หนึ่งขอเป็นเพื่อนพระองค์ เจ้าหญิงยืนงงอ้ำอ้ำอึ้งอึ้ง สองขอร่วมโต๊ะพระองค์ เจ้าหญิงยืนงงอ้ำอ้ำอึ้งอึ้งฉับพลันควันขาวคลุ้งทั่ว เจ้ากบหายตัวชั่วประเดี๋ยวหนึ่ง กลายร่างเป็นชายสูงใหญ่รูปงามกว่าค่ะออกผายไหล่ผึ่ง สนมเสนาจังงะเจ้าหญิงตาคาตะลึงตึงตึง รู้เรื่องรู้ราวกล่าวว่าแต่งานวิวาห์ตะลิดติดชึ่ง ไพร่ฟ้าห่อหิ้วดีใจ เจ้าชายองค์ใหม่หล่อเป็นที่หนึ่ง ทั้งสองคงรักจีจะโอบไหล่ศบนะซาบซึ้งซาบซึ้งจบแล้วค่ะขอบคุณค่ะ
สุดยอดไปเลยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ กับนิทานแสนสนุกที่ได้ฟังไป
แม่สมกับตำแหน่งแชมป์หนูน้อยนักเล่านิทานตัวจริงเลยครับ
ต้องให้มาบอกเคล็ดลับกันสักหน่อยแล้วล่ะค่ะ แต่ว่าตอนนี้เรามาสวัสดีเพื่อนๆอย่างเป็นทางการกันก่อนนะคะ
สวัสดีค่ะ
หนูนาค่ะ
น้องออมค่ะ
อังเปาครับ
หนูนาดีใจจังเลยนะคะ ที่ได้กลับมาเจอเพื่อนๆทุกคน และยังได้ฟังนิทานแสนสนุกจากแชมป์รุ่นเล็กอีกด้วย ว่าแต่แชมป์รุ่นใหญ่จะโชว์สักหน่อยไหมคะ
แม่คาดว่าเวลาจะไม่พอนะครับพี่หนูนา เพราะอั่งเปากำลังจะพาทุกคนไปพบกับอาหารสุดพิเศษกันครับ
เดี๋ยวก่อนนะคะ แล้วอาหารมาเกี่ยวกับการเล่านิทานได้ไงเหรอคะ
เกี่ยวสิครับ เพราะอาหารทำให้ร่างกายเราเจริญเติบโต ส่วนหนังสือก็เปรียบเหมือนอาหารใจที่อ่านแล้วทำให้เรามีความสุขและช่วยพัฒนาสมองไปพร้อมๆกันด้วย
ใช่แล้วค่ะ แล้วเพื่อนๆ ก็ไม่ควรพลาดอาหารพิเศษแบบนี้ด้วย
เพราะเรารวมไว้ที่นี่แล้วกับการประกวดเล่านิทานอย่างเป็นธรรมชาติแห่งแรกและแห่งเดียว
กับโครงการลับสมองประลองปัญญา สรรหาหนูน้อยนักเล่านิทาน ครั้งที่ 9
กับแนวคิดที่ว่าเติมอาหารกาย เสริมอาหารใจ บำรุงอาหารสมอง พร้อมก้าวสู่อาเซียนครับ
สุดยอดไปเลยค่ะ
และในปีนี้เรายังได้รับถ้วยพระราชทานจากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารีกันอีกด้วยค่ะ
ขึ้นสู่ปีที่ 9 ทั้งทีพิเศษแค่นี้ไม่พอนะคะ แต่ขออุบไว้ก่อน
แม่เริ่มจะตื่นเต้นแล้วนะครับเนี่ย แล้วเพื่อนๆล่ะครับ พร้อมก้าวขึ้นเวทีกันหรือยัง ถ้ายังไปเตรียมตัวกันก่อนเลย
กลับมาอีกครั้งกับการประกวดเล่านิทานแห่งแรกและแห่งเดียวที่สรรหาสุดยอดนักเล่านิทานอย่างเป็นธรรมชาติ ชิงถ้วยพระราชทานทุนการศึกษาพร้อมของรางวัลมากมาย กับโครงการลับสมองประลองปัญญาสรรหาหนูน้อยนักเล่านิทานครั้งที่ 9 เพื่อเฟ้นหายอดหนูน้อยนักเล่านิทานจากทุกภูมิภาคทั่วประเทศ
เจ้าหญิงทรงโกรธทรงกริ้วทรงฉุนทรงเฉียวหน้าปูดหน้าบึ้ง ทันใดได้ยินเสียงกบอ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 บ มาจากริมบึง จะช่วยพระองค์เก็บบอลต้องสัญญาก่อนกะจิ๊บกะจึง เจ้ากระรอกน้อยและเพื่อนๆก็ชวนกันไปเที่ยวเล่นในป่าละเมาะไปเล่นน้ำในลำธาร เราร่าเริงเราแจ่มใส ร้องเพลงไปใจปลื้มเปรมปรีแสนชื่นชมดื่มด่ำในดวงฤดีเสียงดนตรีเย้ายวนหรือไทย นนทุกข์เจ็บใจเทวดาทั้งหลายที่ชอบแกล้งตบหัวถอนผมจนโกรน จึงขอพรจากพระอิศวรให้มีนิ้วเพชรพอเทวดาองค์ไหนมาแกล้ง ก็จะใช้นิ้วเพชรชี้ไปที่เทวดาตายไปจำนวนมาก
หยุดนะเจ้าเด็กน้อยมาให้ข้ากินเป็นหาซะดีๆอย่าหนีนะ มดแอและเพื่อนๆตกใจและรีบวิ่งหนี โอ๊ยใครได้ช่วยดี ช่วยด้วย แต่พอวิ่งไปได้ไม่นานก็เหนื่อยเฮ้ย เหนื่อยจังเลยจึงหันไปพูดกับเจ้าเสือว่า หยุดก่อนเจ้าเสืออย่าเพิ่งกินฉันเลยฉันเวลาเธอแค่2 นาทีถ้าเธอฟังฉันจบเธอจะกินฉันก็ได้นะ
ฉันก็ไม่มีฟันจะเคี้ยวแล้วเหมือนกันเห็นไหมขาฉันก็สั่นไปหมดแล้วปีนต้นไม้ก็ไม่ไหวแล้วตอนนี้แค่อยากได้ที่พักพิงฉันเหนื่อยมาหลายปีแล้ว ได้สิเด็กน้อย รากของต้นไม้แก่ๆอาจเป็นที่พักพิงของหนูได้
หุยเล่หุยอ้าว หุยเล่หุย ชัยโยสำเร็จแล้วแต่อีน้องอันเธอนี่เข็มเอาตลบบชุลายเลอร์ตลบบชุลายเลอร์ฉีต้าเจียเชื้อเหลือบัวเชิญเพื่อนๆทุกคนมาฉลองความสำเร็จในวันนี้ด้วยกันนะคะ สัตว์น้อยใหญ่พากันเบื่อหน่ายการกระทำของเจ้าหมีแต่ก็ไม่สามารถทำอะไรกับเจ้าหมีเกเรได้ วันนี้เจ้าหมีเดินสนุกเดินเข้าไปในป่าซึ่งเป็นที่อยู่ของเจ้ากระต่าย
ปล่อยแกเจ้ากระต่ายดีกว่า
ฮ่าฮ่าฮ่า
ภาพรวมของงานนี้เนี่ยนะคะ 8 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราได้เห็นพัฒนาการในเรื่องของความคิดสร้างสรรค์ในเรื่องของการกล้าคิดกล้าแสดงออกของเด็กและเยาวชนนะคะและอีกส่วนหนึ่งเราได้เห็นความเข้าใจของผู้ปกครองในเรื่องของการส่งเสริมการอ่านการเรียนรู้นะคะงานนี้ไม่ได้เน้นในเรื่องของการแข่งขันแต่ว่าเน้นในเรื่องของการที่จะส่งเสริมศักยภาพของเด็กและเยาวชนนะคะโดยที่ผ่านการอ่านการเรียนรู้และการที่เขาได้อ่านนิทานแล้วก็สามารถที่จะ ถ่ายทอดนิทานที่เขาได้อ่านเนี่ยมาสู่ผู้ฟังได้อย่างเข้าใจแล้วก็ได้อย่างเป็นธรรมชาติได้มากที่สุด
มูลนิธิหนังสือเพื่อเด็กมีความภาคภูมิใจที่เป็นหนึ่งในเครือข่ายการจัดโครงการนี้มาปีที่ 8 และปีนี้เป็นปีที่ 9 นะคะ เพราะภารกิจของมูลนิธิคือการนำหนังสือสู่เด็กนำเด็กสู่หนังสือนะคะ และเด็กที่ชนะการประกวดทุกคนเนี่ยแน่นอนเลยว่าเป็นเด็กที่คุณพ่อคุณแม่เนี่ยอ่านหนังสือให้ลูกฟังมาตลอด
จากนิทานมาสู่หนังสือเป็นเรื่องเดียวกัน คือเรื่องของการเล่าขานผ่านชีวิตหนึ่งไปสู่ชีวิตหนึ่ง จากยุคหนึ่งไปสู่ยุคหนึ่ง วันนี้เรากำลังดูเด็กยุคนี้นะครับ ที่เขาจะมาเล่าขานนิทานผ่านชีวิตที่เขาเคยฟังจากรุ่นหนึ่งมาสู่รุ่นเขา และเขากำลังจะมาสู่รุ่นของพวกเรา ให้เห็นความสุขว่าเขาได้รับความสุขอย่างไร จากการเล่านิทานและอ่านหนังสือของคนในครอบครัว
อาหารกายที่เราบริโภคที่เป็นประโยชน์กับร่างกายนะครับ จะทำให้ร่างกายมีคุณภาพ ร่างกายมีคุณภาพก็จะทำให้สมองเรามีคุณภาพตามไปด้วยนะครับ การเข้าร่วมโครงการในปีนี้เป็นการส่งเสริมให้เด็กๆและเยาวชนได้รู้จักอาหารกายที่มีคุณภาพ เพื่อที่จะพัฒนาอาหารสมองและอาหารใจให้มีคุณภาพตามไปด้วย ก็เป็นเรื่องที่ดีสำหรับโครงการนี้นะครับ
เติมอาหารกาย เสริมอาหารใจ แล้วก็บำรุงอาหารสมองค่ะ แล้วอาหารกายนี่แหละค่ะที่เราจะไปเสริมอาหารใจด้วยนะ กินอาหารที่ดีนะคะเราก็จะทำให้มีสุขภาพจิตที่ดี แต่อีกตัวหนึ่งก็คือเรื่องของอาหารสมอง นะคะอาหารสมองสำคัญไม่แพ้กันค่ะโครงการนี้เน้นความสำคัญเรื่องนี้แล้วก็หยิบจับเอาเรื่องของนิทานมาเป็นส่วนหนึ่งของการบำรุงอาหารสมองค่ะปีนี้เราได้รับถ้วยพระราชทานจากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีด้วยพลาดไม่ได้ค่ะกับโครงการลับสมองประลองปัญญาสรรหาหนูน้อยนักเล่านิทานครั้งที่ 9
ต้องขอขอบคุณคำแนะนำดีๆจากท่านคณะกรรมการทุกๆท่านเลยนะคะ
แล้วอีกหนึ่งความพิเศษที่ว่าเฉลยได้หรือยังครับ พี่และเพื่อนๆ อยากรู้จะแย่อยู่แล้ว
ก็ก้าวสู่อาเซียนทั้งที เราขอจัดเต็มพาน้องๆทุกคนไปร่วมตะลุยถึงแดนสิงคโปร์กันเลย
โอ้โห พิเศษจริงๆเลย ชักจะอิจฉาน้องๆ ที่ประกวดในปีนี้แล้วนะครับเนี่ย
ถ้างั้นเรามาฝึกทักทายแบบคนสิงคโปร์กันดีไหมคะหนีห่าวแปลว่าสวัสดีค่ะ
นี่ค่ะ
นี่ฮาว
เพื่อนๆดูปากหนูนาชัดๆอีกครั้งนะคะ หนีห่าวแปลว่าสวัสดีค่ะ
เปิดต้อนรับน้องๆคนเก่งทุกภูมิภาคทั่วประเทศตั้งแต่วันนี้ที่จังหวัดเชียงใหม่ ขอนแก่น นครศรีธรรมราช ชลบุรี และกรุงเทพมหานคร กับการสรรหายอดหนูน้อยนักเล่านิทานแห่งปีจากเหล่าคณะกรรมการและที่ปรึกษาโครงการ
อยากจะเห็นเด็กๆและเยาวชนเนี่ยนะคะสมัครเข้ามา มากๆนะคะเพราะว่าอยากจะให้คุณครูอยากจะให้ผู้ปกครองนะคะเห็นความสำคัญของ โครงการนี้นะคะก็คือโครงการที่จะเน้นถึงการเล่านิทานนะคะซึ่งจะเป็นในลักษณะของการที่เด็กๆจะสามารถที่จะมาแสดงศักยภาพของตัวเองได้อย่าง เป็นธรรมชาติมากที่สุด
ค่ะอยากจะเห็นเด็กๆเนี่ยนะคะเลือกหนังสือนิทานซึ่งตอนนี้มีอยู่มากมายเนี่ยนะคะแล้วก็เลือกเรื่องที่หนูชอบแล้วถึงจะมาเล่าให้พวกผู้ใหญ่ฟังการแพ้ชนะไม่ใช่เรื่องที่สำคัญแต่สิ่งที่สำคัญคือหนูได้แสดงความสามารถของหนูเต็มที่แล้วค่ะ
เวทีนี้จะยืนยันนะครับว่าเด็กที่อยู่บนเวทีนี้เป็นเด็กที่มีธรรมชาติในวัยของตัวไม่ผ่านการปรุงแปลงแต่งเติมจนหลงวัยของตัวเอง เวทีนี้กำลังตอบคำถามมานะครับว่าเรามาคืนธรรมชาติให้กับเด็กกันเถอะ
การที่เด็กๆได้มีความใส่ใจในเรื่องของอาหารที่ดีต่อสุขภาพร่างกายและจิตใจ จะได้ฝึกและพัฒนาเพื่อจะเตรียมตัวเป็นผู้ใหญ่ที่ดีในอนาคต ก็อยากจะให้น้องๆได้เตรียมตัวให้พร้อมสำหรับโครงการนี้ครับ
หนูน้อยทั้งหลายนะคะที่เข้าร่วมโครงการลับสมองประลองปัญญา หนูมีสุขภาพกายที่ดีมีสุขภาพใจที่ดีเรามาช่วยกันบำรุงอาหารสมองวันนี้ถึงวันที่หนูจะลุกขึ้นมาแล้วก็เล่านิทานให้ลุงป้าน้าอาได้ฟัง โชว์ฝีมือเต็มที่นะลูกป้าโนให้กำลังใจค่ะ
เพื่อนๆที่สนใจสามารถติดต่อสอบถามได้ที่นิตยสาร Mother&Care หรือเบอร์โทรที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้เลยค่ะ
หรือติดตามข่าวสารและดาวน์โหลดใบสมัครมาได้ที่นี่ค่ะ
รับสมัครเพื่อนๆ ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 15 กรกฎาคมเท่านั้นนะครับ รีบๆหน่อยนะครับ
ต้องขอให้แชมป์ทั้งสองคน ฝากเคล็ดลับดีๆให้กับเพื่อนๆหน่อยค่ะ
เรื่องนิทานที่เราชอบเล่าอย่างเป็นธรรมชาติ ถ้าเราคิดว่าเราสนุกกับนิทานเรื่องนี้ คนฟังก็จะสนุกกับนิทานของเราด้วยค่ะ
ง่ายๆครับ แค่เตรียมร่างกายให้พร้อม เลือกนิทานที่เราชอบ และเล่าให้เป็นธรรมชาติและสนุกที่สุดครับ
มาร่วมเติมอาหารกาย
เสริมอาหารใจ
บำรุงอาหารสมอง พร้อมก้าวสู่อาเซียนไปกับเรานะครับ
กับโครงการลับสมองประลองปัญญาสรรหาหนูน้อยนักเล่านิทานครั้งที่ 9 เย้